ตากับยายขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ภารกิจเปลี่ยนแบตเตอรี่โดรน เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่โดรนเนี่ย ทั้งวันนะ วันละ หลายรอบ แต่ว่าครั้งหนึ่งแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยจะ อยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เส้นทางวันนี้ก็ไปเส้นทางเดิมครับ เราจะไม่ขึ้น บันไดหนีไฟนะ เพราะว่า ค่อนข้างน่ากลัว เราจะขึ้นทางปกติ เหมือนเวลา รถขับขึ้นลานจอดนะครับ อันนี้เป็นอาคารลานจอดรถนะครับ นี่เราก็จะผ่านจุดเดิมนะฮะตู้คอนเทนเนอร์ที่ เขาอายัดเอาไว้นะครับ นี่ DSI เขาอายัดเอาไว้เพราะตู้นี้ มีเอกสารสำคัญนะฮะ อายัดเอาไว้หมดแล้ว ตู้คอนเทนเนอร์ด้านล่าง บรรยากาศก็เป็น อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่มีไฟ แต่จะมีไฟจากสปอตไลท์ข้างนอกส่องเข้ามา ในตัวอาคารจะไม่มีไฟนะครับ
FC มานะครับ
เป็นไรเหรอ
ไลฟ์อะไรโดนด่าเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ เขาไม่ให้ไลฟ์เหรอ ฮะ ใคร นี่เราขึ้นมาถึงที่ชั้น 5 เรียบร้อย เราจะขึ้นมาทุกวันนะฮะ บางคนสงสัยว่าทำไมต้องมาเปลี่ยนตอนกลางคืน ก็เปลี่ยนทุกๆ 3 ชั่วโมงครับ โดรนอันนี้จะทำหน้าที่เป็นกล้องมอนิเตอร์เหตุการณ์นะครับทุกคน กำลังเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงพื้นราบแล้วนะครับ รถแบ็คโฮก็หลายคันนะฮะช่วยกัน ขุดตอนนี้ทยอยใส่รถ10 ล้อ เอาไปทิ้งที่ศาลเยาวชนนะฮะด้านหลังศาลเยาวชน ที่เก็บของกลางนะครับ ปูนทรายเหล็กเนี่ย ที่นำออกไปเนี่ยนะครับก็คือของกลางในคดีนะฮะ เขาจะเอาไปเก็บไว้ที่ ด้านหลังศาลเยาวชนนะครับซึ่งเป็นที่ของการรถไฟ สาเหตุที่ต้องฉีดน้ำก็คือว่า เพื่อป้องกันฝุ่นนะฮะไม่ให้ลอยออกไปด้านนอกเนื่องจากว่าการทำงานของเครื่องจักร อาจจะก่อให้เกิดฝุ่นขึ้นมาเจ้าที่จำเป็นต้องฉีดน้ำอยู่เป็นระยะระยะครับ มีการฉีดน้ำเป็นระยะเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เห็น เครื่องจักรทำงานเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 คันก็ทำงานทั้งคืนนะฮะ ก็เดี๋ยวเขาจะไปพักช่วงประมาณตี 4เกือบตี 5ฮะหลังจากตี 5เดี๋ยวทีมกู้ภัยเขาก็จะไปค้นหา อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้รถแบ็คโฮก็ทำงานไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้อง ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
ถ้าเราไปลงใน
ทางตรงๆให้ดีๆ ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ครับโอติดตามผมด้วย
วันนี้ทำไมวังเวงจัง